ในคีย์ E flat คือคอร์ดอะไรนะฮะดึงโน้ตลงมาใส่เลย E flat กลายเป็นคอร์ด E flat F จะกลายเป็นคอร์ดอะไรครับ F อะไรเอ่ย F minor F minor ประกอบไปด้วยอะไรดูตามโครงสร้างเลย F A flat และ C ตามบันไดเสียงเลยใช่ไหมครับอ่ะคอร์ดที่ สาม คอร์ดอะไรครับ ดึงตัว G สร้างคอร์ด triad ก่อนเลยคำตอบคือคอร์ดที่ สาม คือ G minor ต่อไปคอร์ดที่ สี่ ดึง A flat ลงมาเลยพวกเรา ถ้าไม่มี minor คุณเขียนแค่ A flat เฉยๆ ก็ได้แล้ว แต่ภาษาพูด คุณต้องบอกกับใครว่า A flat major นะครับ เป็นการขยายความว่านี่คือ A flat major นะ ไม่ใช่ major เจ็ด ไม่ใช่ A flat เจ็ด นะ A flat major นะฮะ คอร์ดที่ ห้า ครับ B flat ได้คอร์ดอะไร คอร์ดนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ คอร์ดลำดับที่ ห้า คอร์ด B flat เฉยๆเลย ต่อไปคอร์ดที่ หก ครับคำตอบคือ C minor สอง สาม หก เป็น minor อย่าลืมเด็ดขาดเลย ต่อไปคอร์ดที่ เจ็ด ครับ พวกเราดึง root D ขึ้นมาเลย D อะไรครับ D dim โอเค D dim D dim เลยครับ ประกอบไปด้วยอะไรครับ <clears throat> D F และ A flat เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้น triad จบไปพวกเรามาขั้นต่อไปเราจะไปต่อที่ เจ็ด คอร์ดกันครับ เจ็ด คอร์ดในคีย์ E flat ครับ ประกอบไปด้วย flat สาม ตัวเหมือนเคยครับ B flat E flat A flat นะครับ ผมเขียนลูกชิ้นขึ้นมาเลยเป็น root สาม ห้า เจ็ด แล้วนะครับ root สาม ห้า เจ็ด โน้ตประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ E flat G B flat และ D คอร์ดที่ หนึ่ง นั่นเอง E flat อะไรครับ ประเภทสำคัญมาก ๆ เลยนะ ประเภทสำคัญมาก ๆ เลยนะ E flat อะไร E flat major เจ็ด ถูกไหม ต่อไปคอร์ดที่ สอง ครับพวกเรา เราดึงโน้ตลงมาเลยนะครับ ดึงมาเลยจาก F minor จะกลายเป็นอะไรครับ ใส่โน้ต root สาม ห้า เจ็ด ลงไปนะฮะ คอร์ดอะไรครับ คอร์ดนี้เป็นคอร์ดที่ สอง ครับ คอร์ดที่ สอง คือ F minor เจ็ด ครับครับ คอร์ดที่ สาม ครับ พวกเราดึง G minor ลงมาทำเป็น เจ็ด คอร์ดกัน G B flat D F เขียนลงไปเลย G B flat D และ F สาม เป็น minor แต่ว่าส่วนต่อขยายของความเป็น เจ็ด จะได้ชื่อคอร์ดว่าอะไรครับ อ่า G minor เจ็ด อ่าพวกเราดึงคอร์ดที่ สี่ มา speed นิดนึงนะ A flat C E flat และ G ครับ A flat อะไรครับ ก็คือ A flat major เจ็ด chord นะครับอ่าต่อไปคอร์ดที่ ห้า ครับ อะไรครับ ดึงโน้ตลงมาเลย B flat D F และ A flat B flat D F A flat คอร์ดที่ ห้า ครับ เมื่อวานสาธิตไปเยอะมากเลย B flat อะไรครับ B flat เจ็ด เฉยๆ ไม่เอา major นะครับ ไม่เอา major นะครับ ต่อไปคอร์ดที่ หก ครับ C E flat G B flat C E flat G B flat C minor อะไรครับ ดึง C minor ลงมาตอบได้เลย C minor เจ็ด ยอดเยี่ยมคุณคุณลอฟครับอ่ะสุดท้ายครับ D F A flat C D อะไรครับ คอร์ดนี้ดึงมาเลย D minor เจ็ด flat ห้า ใช่หรือไม่ อ่า เราจะ